มาไฮ่มานามื้อนี้มากู้มัน แย่ไข่มดแดง เนี่ยครับ น้าพดคือเก่า เถียงนี่ คุ้นๆ อยู่ตัวนี่
<laughs>
ฮะ บ่บอกหมายดอก คนสิมาเอา <laughs> นี่ ฮังโตนเลยพี่ นี่น้อง เขาบักม่วง ม่วงสามฤดู รสชาติคือม่วงป่านี่แหละ นี่ ซูมเข้าไป แย่ไข่มดแดงพี่น้อง ยามนี้มันจะมดแดงบ้านเฮา พังลงเลย อุ้ย มีอยู่ อู้ มีแต่ไข่เป่งๆ ปื๊ด
อยู่กกโพกกว่า
ของแท้ บุญฮังน้อยฮังหนึ่ง ปื๊ด
โอ้ มันอ่านแล้วนี่เด้ อ่านมันนะ ฟังว่า
โอ้ นี่ ได้ถ้วยน้อยหนึ่งแล้วพี่น้อง โอ้ บักใหญ่เลย
อ๋อ เต็มเลย
ฮังบักใหญ่เลย โอ้โห ต้องเล็งอยู่แม่นหมดเลยนั่น ฮังบนนะพ่น นั่น
โอ้ ฮังบน
ไปพี่ปะ ฮังใหม่พี่น้องปะ ฮังใหม่ โอ้ มึงเนี่ย ได้เต็มเลยนี่ ได้ถ้วยบักใหญ่หนึ่งนี่ <laughs> แต่ยุบๆ อยู่ มาทางพี่ มาทางพี่ เฮ้ ทางไหนอีก
มาเบิ่งฮัง ฮังนี่นะ
ป๊าด พี่น้อง ตัวนี้ฮังบักใหญ่เลย เบิ่ง ปื๊ด อุ้ย ป๊าด ไข่
โอ้ย เหี้ย
อุ้ย แม่ง
โอ้ย เหี้ย แม่
หล่นลงปกปกเปกเปกปกเปกปกเปก เอา โอ้
โอ้ย เหี้ย มึงกอดมันเลย
โอ้โห เหี้ยถิ่มมึงเนี่ย เอาเขามาอีกยังไง พี่มันอยู่ตรงทั้งพี่ เอาได้บ่ โอ้ เออ เอาบาดนี้ ของแท้เลย ธรรมชาติของแท้เลยเกือบสองฮัง โอ้ย พุ่นฮังหนึ่งบักใหญ่ พุ่น ป๊าด หลายพี่น้อง ฮังละถ้วยละถ้วยเลย พุ่นฮังหนึ่งบักใหญ่ทั้งบนพุ่น พุ่น หลายฮังอยู่ ใส่ ใส่
เพราะว่าฮังนั้นไปใส่ต้มปลา
โอ้ย พ่อ เทใส่ก่อนเลย
ฮังนั้นไปกินมื้อแลง
เออ พุ่น มา มาเลย นี่ฮังบักใหญ่ พี่น้องมึง
ปื๊ด
เออ เทลงมาเนี่ย ป๊าด อุ้ย อู้ บักเป้ง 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 แม่ก็หลาย แม่มีแต่ตัวตรงๆ โอ้โห ไต่ยุบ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  บรรยากาศอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย เดือน 2 เดือน 3 ที่เข้าสงกรานต์หาแย่ไข่มดแดง
มันจังเอาผาเนาะ
พามากวนหน่อยดิ
มากวน
เออ โอ้ ไปหมุนออก
ปล่อยขึ้นพี่น้องเอ้ย
ไว้เลี้ยงมันไว้
เลี้ยงไว้
ขึ้นเหง้าไว้คือเก่าพุ่น ไข่ตรงๆ
แบบนี้ได้เนาะ
พอแล้ว นี่ เบิ่งไข่ ใช่เบิ่ง เฮ้ย ไข่มดแดงสดๆ เฮ้ย กัดคน
เอาเลยเนาะ
นั่นแหละ เราไปเป็นวิธีการก้อยพี่น้อง ก้อยไข่มดแดงสดๆ เลือกขี้เหนียวออก เท้า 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 เบิ่ง ไป ไข่ตรงๆ เลยพี่น้อง อุ้ย โอ้ ถ้วยใหญ่พุ่นเนาะนี่ มีแต่เป่งๆ เลย เบิ่ง ว้า ครั้งแรกของปี แม่นบ่ เคยกินจักเทื่อไปปีนี้
ยังเลย เทื่อแรก เทื่อแรก เกือบบ่ยัง เกือบพี่น้องมาเอาก่อน
<laughs> พี่น้องเขาเลี้ยงไว้ กูปีบ่ยังอยู่เนาะ
ทุกปีบ่ยัง เบิดก่อน
ขายนี่ได้ 50 บาท 100 บาทเลย หลายเลย พี่น้องนี่ ชึบ ตรงเลยนี่ เออ โอ้โห ไข่มดแดงล้วนๆ ว้าว ไป วิธีก้อยเลย พี่น้อง ก้อยไข่มด ฝีมือนพพจน์
เดี๋ยวไปจังหน่อย ไปแดกกับแดกตอน
แดกสดมั้ย ปลาแดกสดเนี่ย มืดคือค่ำเลย ผงเข้าไป พริกป่นเข้าไป ตามด้วยข้าวคั่ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เล่เขาเล่ก่อน
โอ้
พักบ่
หวดลงไป ใส่ละ
เอาแบบนี้ลูกทุ่งเลย เอาโคเล่มาเนี่ย เออ สุดยอดเลย
โอ
ตรงๆเลย
้
อ๋อ
ซิม
ชิมเลย เป็นไง เททิม
เท่ปะ
เทเลย
บัว
เอ้ยแกง โอ้โห พี่น้อง ถ้วยหนึ่งเลยนี่ มาพี่น้องก้อยไข่มดแดงแซ่บๆนำกันอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ทงอยู่ทานี่ล่ะ แง่สดๆเลยต้นบักม่วงนี่ ไป อุ้ยสุดยอดเลย ไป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  พี่น้องกินข้าวปลาก้อยไข่มดแดงตำบักหุ่ง แซ่บ
ลองดู ขอเจ้า
จวดเลย เอา ยาวเลยครั้งแรกของปีนบ่
มามามาเอาบ่ใส่ถ้วยแบ่ง
อันนั้นน่ะกินแบบ อันนั้นแกงไก่ใส่ผักหวานพี่น้องผักหวานก็เริ่มเป็นแล้ว
ไม่อยาก
แกงไก่ใส่ผักหวาน มีไข่มดแดง เป้งๆ
เนื้อตัวนี้เฮือนบ่
เออส่งปลูกหยังคือส่งได้กิน
บ่ได้ปลูกไว้แล้วมันเกิดเอง
ครับ สมดีจังเลย
สมบ่ หืม เห็นไก่ใส่ผักหวาน
แต่มะละกอ
เป็นไงของปี
โอ้ย
โอ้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 
แตกปุ๊บปุ๊บ อาหารชั้นสูง
ปวดแขว
แกงไก่ แกงไก่ใส่ผักหวาน อ๋อ คำใหญ่ ไข่มดแดง อาหารชั้นสูง ผักหวานกับอาหารชั้นสูง
แล้วบ่มีหน่อไม้พร้อม
หน่อไม้
อาหารสุดยอด
ฝนก็ฝนมาแฮงเบิด แฮงมามื้อเนาะ ต้มแล้วไข่
มีแต่อาหารสุดยอดตัวนี้
ตรงลง
โอ้โห ข้าวก็ใหญ่ๆ หม้อนึ่งเปื่อยบ่
ข้าวเย็นเลยนี่ นี่มื้อที่สอง